สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้ช่องเกษตรกรกสิภาพมาอัปเดต หญ้าหวานอิสราเอลครับสำหรับ เลี้ยงสัตว์นะครับเลี้ยงสัตว์เป็นอาหารสัตว์มื้อนี้หลังจากฝนตกมา ได้จะข้าวนึงเนี่ยก็เลยเอามาทายให้พี่น้องเบิ่งครับ มาอัปเดตหญ้าหวานอิสราเอลครับ ขอน้อยๆป้องน้อยๆนี่บ่น่าเชื่อเลยนะครับว่ามันสิแตกออกมาได้สู่ป้องขนาดนี้ครับเบิ่งครับ นี่ครับ สองสัปดาห์ครับก็มีการ กบเหงา กบเหงาใส่ปุ๋ย ใส่ปุ๋ยยูเรียครับ ใส่ปุ๋ยยูเรียแล้วก็มันก็แตกออกมาจังซี่แหละครับ แตกใบออกมาให้เห็นเห็นแบบนี้แหละครับแตกยอด พร้อมกับหญ้าก็งามขึ้นมานำ แต่ว่าความอัศจรรย์ของเขาก็คือเขาแตกออกมาหลายยอดมากๆเลยครับพี่น้อง เบิ่งครับ คอป่องๆขนาดประมาณสิบเส้นเนี่ยครับขนาดข้อมือหนึ่งเนี่ย แตกออกมาจากยอดครับเบิ่งครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด โหเจ็ดป่องเจ็ดยอด มันน่าจะประมาณนั้นแหละครับ เจ็ดป่องเจ็ดยอดเลยนะครับแตกออกมาสู่ยอดครับแตกออกมาสู่ป่องครับ อันนี้ข้อดีของการกบเหงา กบโค่นมันนะครับหลังจากมันแตกหนอออกมาแล้ว หลังจากมันเกิดเราแตกหนอออกมาได้หนึ่งสัปดาห์เขาก็ทำการกบโค่นมันครับ กบโค่นใส่ปุ๋ยคอกปุ๋ยเคมียังก็ว่าไปครับใส่ได้เบิดครับ นี่แหละครับทอนน้อยๆแค่นี้แตกออกมา อัศจรรย์มากๆครับงาม งามนี่แหละครับเสี้ยนอ้อย ปลูกอ้อยมาหลายปีเลยล่องหันมาปลูกหญ้าหวานอิสราเอลเบิ่งครับ มันก็สิได้เป็นดังคือจังอ้อยแหละครับ ถ้าเฮากบเหงามันได้เนี่ย มันสิแตกออกมาแบบมหาศาลเลยครับแตกออกมาแบบ บ่หยุดบ่หย่อนนะครับพี่น้อง นี่คือประสบการณ์จากการปลูกอ้อยมาโดนครับ เฮาก็ปลูก ธรรมดานี่ครับบ่ต้องยกร่องนะครับ บ่ต้องยกร่องครับเพราะป้องกันการมันขึ้นโค่นครับ สักมือสัก มันงามขึ้นไประดับหนึ่งแล้วมันสิขึ้นโค่นครับขึ้นโค่นแล้วมันก็สิบ่แตกหนอครับบัดนี้ เฮาต้องยกร่องถมโค่นมันสุปีสุปีถมเข้าไปอีกครับ ถ้าเฮาขมถมโค่นมันไว้เลิกๆนี่ครับถมเหงามันไว้เลิกๆเนี่ย มันก็สิแตกออกมาแบบนี้แหละครับแตกดันดินออกมาแบบนี้แหละครับ อันนี้ต้องขออภัยนะครับเพราะว่าไทยหลังฝนตก เห็นไหมครับเนี่ยแตกออกมางามครับ อันนี้จักนอครับเนี่ย สี่นอหานอ ป้องน้อยๆค่ะขอมือนี่นะครับพี่น้อง เพิ่นส่งมาให้เฮาตอนแรกเขาก็คิดว่าโอ้ มันสิได้งามมันสิแตกให้เกิดให้สุดนอบ่เนาะสุป่องบ่เนาะ ปรากฏว่า เกิดสู่ป่องครับพี่น้อง นี่ครับ แตกออกสุตาสุนอเลยครับ มันมากครับสายฝนฝนตกมันก็งามขึ้นมาแบบนี้แหละครับ ถ้าเขาเอาหญ้ามันได้มันก็สิแตกกบโค่นมันใส่ปุ๋ย ใส่ปุ๋ยคอกปุ๋ยเคมีหยังก็ว่าไปครับใส่ได้เบิด แต่ว่าของฟาร์มของนาบานนี่ใส่ปุ๋ยยูเรียครับ นี่แหละครับจักน้อยสิมาอัปเดตให้ฟังเบิ้งครับหลังจากผ่านไปหนึ่งเดือนนะครับพี่น้อง อันนี้ผ่านไปสองสัปดาห์ครับ หญ้าหวานอิสราเอล ปลูกให้งัวปลูกให้ไก่นะครับปลูกเลี้ยงปลา ได้เบิดครับพี่น้อง อันนี้แค่หนึ่งท่อนร้อยยอดนะครับตั้งเข้ามา ร้อยห้าสิบกว่าบาท สุดยอดมากๆเลยครับเพียเห็นไหมครับ แตกกอขึ้นมาอีกแล้วแตกแบบแตกสุตานะครับพี่น้อง หญ้าหวานอิสราเอล ผู้ใดสนใจกับเปิดเบื้องคลิป การปลูกหญ้าหวานได้นะครับคลิปแรกนะครับ อันนี้เป็นคลิปที่สองคลิปอัปเดตหลังจากหญ้าหวาน มันใหญ่ได้สองสัปดาห์ครับ โชคดีให้น้ำยศไปแค่ บ่กี่มือเองครับสองสามมือหนึ่ง ตอนปลูกใหม่ๆ หลังจากนั้นเขาก็ ฝนเทลงมา เขาก็มากบโค่นกบเงา มันแบบนี้ครับใส่ปุ๋ยแล้วกบเงาแบบนี้ น้ำมันก็จะขังเขาเป็นพืชมักน้ำครับคือจังอ้อยนะครับพี่น้อง ถ้าพี่น้องสนใจก็ ไปเบิ้งคลิปการปลูกได้นะครับ คลิปนี้ก็มาอัปเดตให้เบิ้ง หญ้าหวานอิสราเอล สองสัปดาห์ครับ มีขายตามช้อปปิ้งออนไลน์นะครับ ในลาซาด้าก็มีขายครับถือๆครับ ร้อยท่อนก็ประมาณ รวมค่าส่งแล้วก็ตกท่อนละบาทก็บาทกว่าๆครับบาทห้าสิบ ประมาณนะครับถือว่าถูกนะครับ เขาก็เอามาทำการขยายพันธุ์ต่อได้อีกครับเจ้าไม่ได้หวงนะครับเขาซื้อมาแล้ว ว่าเกินสามเดือนเขาก็ตัดขยายพันธุ์ได้ครับ สุดยอดสุดยอดนะครับ ถ้าพี่น้องถึงใจก็ กดไลค์กดแชร์นะครับพี่น้อง คลิปนี้ก็เป็นกำลังใจให้กับเกษตรกรทุกผู้เราทุกพี่ทุกผู้ทุกคนนะครับพี่น้อง หญ้าหวานอิสราเอลถ้าถูกใจก็กดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังใจให้กับช่องเกษตรกรพาชมนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมครับสวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้ช่องเกษตรกรกสิภาพมาอัปเดตมั่นหวานอิสราเอลครับ โอเวอร์แมน หญ้าหวานอิสราเอลครับโอ้ ช่วงนี้มีแต่เรื่องหวานหวาน หญ้าหวานอิสราเอลครับสำหรับ เลี้ยง